วันนี้นะครับไม่มีเรียนพิเศษแล้วเราก็เพิ่งเลิกเรียนเสร็จเดี๋ยววันนี้กลุ่มเราจะไปพาไปเที่ยวสวนเบญกันครับ
ไปออกกำลังกายสักหน่อยแบบว่าตอนนี้แบบ
ตอนตอนนี้เขาบอกว่าวันนี้ไม่มีว่ายน้ำไงผมรู้สึกเพลียมากผมอยากจะออกกำลังกายแบบ
เนื้อร้อนหมดแล้ว
ผมคิดถึงครูไพฑูรย์มากครับไปเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวสวนเบญกันครับวันนี้นะครับตอนนี้คนในกลุ่มเรากำลังมากันนะครับบางคนบางส่วนก็ได้ไปที่สวนเบญแล้วนะครับแต่อันนี้คือส่วนนี้ก็คือมารอรถเดี๋ยวมีคนมาเพิ่มอีกนะครับ
เล่นเกมจนเบื่อแล้วครับอยากออกกำลังกายแล้วครับตอนนี้
รถก็นานนะครับเรียกเรียกแก๊ปเรียกแก๊ปนานที่สุดในโลกเลย
โอ้ ตอนนี้ทุกคนพร้อมออกกำลังกายกันมากเลยนะครับ
ใช่ดูแบบฟิตมากเลยครับครับ
ครับ
One hour later.
สวัสดีครับตอนนี้ก็คืออยู่บนรถแล้วครับกำลังเดินทางไปครับนี่ครับ รถนี่ก็นั่งนั่งมาแน่นมากเลยนะครับนี่ดูเพื่อนๆสมาชิกทุกคน
บาย
ส่งไปข้างหน้า
บาย ทุกคนโบกมือหน่อย ยื่นมือไปโบก หน้าแต่ละคนดูมีความสุขมากเลย
สวัสดีครับตอนนี้เราก็ถึงสวนเบญแล้วนะครับอ่าสวนเบญเลยนะครับ
นะครับ ผมเป็นปกติครับ
ครับสวนเบญจกิติครับโอเคครับตามผมมาเลยครับเพื่อนๆ
เราไปออกกำลังกายกันเลย ไปกัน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 
อ่ะสำหรับเครื่องแรกนะครับเครื่องนี้เรียกว่า อ่าเป็นเครื่องที่ไว้บริหารกล้ามเนื้อแขนครับแล้วก็กล้ามเนื้อไหล่นะครับอ่าพิธีกรของเราจะเล่นให้ดูครับนี่ครับ เราเล่นก็คืออย่างนี้เลยเวลาเล่นก็ได้กล้ามเนื้อส่วนแขนแล้วก็ส่วนไหล่นะครับอ่า นี่นะครับทั้งสองคน
นี่ครับแล้วซิกแพคจะมีอย่างนี้ครับ
ครับก็จะได้กล้ามแขนอย่างนี้แหละครับโอ้โหล่ำๆนะครับเนี่ยล่ำๆครับไปต่อกันเลยครับผม
ครับนี่ครับ ท่าต่อไปนะครับ ดันข้อราวเดี่ยวผู้ออกกำลังกายโดยการดันตัวบนราวเดี่ยวที่ยืดแขนนะครับจากนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูท่าต่อไปครับ เครื่องต่อไปเลย
ต่อมานะครับเครื่องนี้นะครับอ่าก็คือเครื่องบริหารหัวไหล่นั่นเองซึ่งเครื่องนี้ครับต้องใช้มือสองมือนะครับจับไปที่ที่หมุนทั้งสองข้างครับแล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวาสลับกันไปนะครับอ่าบรรยากาศที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ โอ้โห นี่นะครับอ่าคุณก็ต้องแบบว่า หมุนอีกนะหมุนอีกหมุนอีก นั่นแหละครับนั่นแหละครับใช่ครับอ่า
ท่าต่อไปนะครับคือท่ายกขาข้างหัว มาดูนะครับ โดยผู้ชายจะนอนราบไปกับแผ่นไม้หรือแผ่นอะไรก็ได้สักอย่าง มือจับไว้ที่ราว ขาชิด แล้วจะยกขึ้นครับ เราต้องยกสะโพกขึ้นด้วยนะครับจังหวะนี้ อ่าอย่างนี้ครับ เยี่ยม ท่าต่อไปท่าบันเดา
ท่าบันเด้านะครับ
เริ่มเลย
เริ่ม แต่วันนี้พวกผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตลกวะคนครินเลย ใส่เพลงอ่ะ เต้าจึงไหนก็บอลหลุดดาดาดา
<laughs>